สวัสดีนักเรียนชั้นม .สาม ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการหาคำตอบของสมการกำลังสองกรณีแยกยาก กรณีแยกยากเป็นยังไง ก็คือแยกเป็นสองวงเล็บแบบง่ายๆในคลิปก่อนหน้าเพื่อหาคำตอบอะค่ะไม่ได้ หรือจะจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็จัดไม่ได้แบบง่ายๆนะคะอ่ะมาดูวิธีการแรกจะทำยังไงนะคะอ่ะถ้าเจอโจทย์ที่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว พิจารณาว่าเป็นนะคะข้อนี้เป็นแน่นอนมี x เป็นสมเป็นตัวแปรเดียว มี x ที่ยกกำลังสองเป็นเลขชี้กำลังสูงสุด a ไม่เป็นศูนย์ a เป็นหนึ่งข้อนี้นะคะเป็น ถ้าเราเจอแบบนี้แน่นอนค่ะ เราลองแยกเป็นสองวงเล็บก่อน เพราะเรายังไม่รู้ว่าแยกยากหรือแยกง่าย อะไรคูณกันได้ x เป็น x กับ x อะไรคูณกันได้ลบหนึ่งบวกกันได้ลบหกไม่มีอยู่แล้วค่ะ อะไรคูณกันได้หนึ่งมีแค่หนึ่งกับหนึ่งทำยังไงก็ไม่ได้ลบหกเนี่ยค่ะ จัดไม่ได้แล้วค่ะ จัดยากแล้วทำไม่ได้แล้ว แยกเป็นสองวงเล็บก็ไม่ได้นะคะ แต่ข้อนี้ต้องมีคำตอบค่ะ มีคำตอบนะคะ เพราะนั้นเราจะทำยังไงดีนะคะ ทีนี้วิธีการทำยังไงอีก จัดกำลังสองสมบูรณ์ค่ะนะคะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์มีอะไร a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสอง อีกตัวหนึ่งก็คือ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบสอง เอ บี บวก b กำลังสอง ถ้าเราจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้นะคะเนี่ยเราก็สามารถเขียนรวบเป็น a บวก b หรือ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองได้อ่ะมาดูกันนะคะก็ได้เป็นหน้ากำลังสองได้แล้วค่ะลบสองนะคะลบก็ลบนี่ถ้าเขียนได้จะตอบเป็น a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองได้ คูณตัวหน้าตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือคูณยังไงให้ได้ หกเอ็กซ์ มันเป็นลบ สองเอ็กซ์ แล้วใช่ไหมคะจะให้ได้ลบ หกเอ็กซ์ ก็ต้องคูณอีกสามนะคะสอง สามเป็นหก หกคูณ x ได้ หกเอ็กซ์ ลบก็ลบโอเคทีนี้ สอง เอ บี ก็คือสองหน้าหลังหลังกำลังสองตัวนี้เป็น b ตัวนี้ก็ต้องเอามายกกำลังสองดังนั้นก็ต้องบวกด้วยอะไรคะสามกำลังสองวิธีการทำทำยังไงเราจะเล่นพจน์สุดท้ายค่ะหรือมีตัวอย่างในตัวอย่างที่แปดหน้าแปดสิบเอ็ดถ้าคุณจำไม่ผิดในหนังสือเรียนสสวทนะคะนักเรียนดูเป็นตัวอย่างได้อีกนะคะอันนี้ครูจัดโดยใช้กำลังสองสมนะคะสมบูรณ์แต่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ที่ไม่ได้จัดแล้วได้คำตอบเลยนะคะแต่อาศัยความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์มาจัดนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันสามกำลังสองเนี่ยมันไม่ได้ลบหนึ่งนะถ้ามันได้เป๊ะเนี่ยเราจะรวบเขียนได้เป็น x ลบสามทั้งหมดกำลังสองแต่สามกำลังสองมันได้อะไรคะมันได้เก้าทำยังไงนะคะลบออกค่ะบวกตัวไหนเข้าลบตัวนั้นออกค่ะนี่ลบออกแล้วใส่วงเล็บใหญ่ให้มัน ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ไอ้ตัวนี้ที่ยังไม่ได้เอาลงมา เอาลงมาค่ะ เอามาเขียนลงเป็นลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ บวกตัวไหนเข้า ลบตัวไหนออก พจน์หน้ากับพจน์กลางเราเล่นให้เท่ากันกับโจทย์ นะคะ โอเคเนาะ พจน์หลังเอามาเติมนอกวงเล็บ สองคูณหน้าแล้วคูณหลัง ตัวหลังเนี้ยต้องมาคูณแล้วทำให้ได้พจน์กลางคือได้ลบ หก เอ็กซ์ นะคะ ลบสองคูณสามเป็นลบหกคูณกับ x เป็นลบ หก เอ็กซ์ แล้วตัวนี้กับตัวนี้ต้องเป็นตัวเดียวกัน เพราะคือตัว b หรือตัวหลังเนี่ยค่ะ สอง เอ บี ก็มาบวกด้วย b กำลังสอง บวกเข้ามันไม่ใช่ตัวนี้ค่ะที่เราต้องการ มันได้เก้า สามกำลังสอง ลบออกค่ะ บวกตัวไหนลบตัวนั้นออก โอเคไหมนี่ลบออก ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ดึงตัวที่เราลบออกนะคะ ออกมาจากวงเล็บ นอกนั้นเขียนเหมือนเดิม x กำลังสองลบสองคูณหน้าก็คือ x คูณหลังคือสามบวกสามกำลังสองเนี่ย ปั๊บ นะคะ เอาตัวนี้ออกมาก็ไม่ได้ย้ายข้างนะคะ เหมือนเดิมเป็นลบสามกำลังสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ทีนี้เรามาดูมันก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วค่ะ นี่คือ a ใช่ไหม a กำลังสองลบสอง a เนี่ย a b บวก b กำลังสอง เขียนรูปได้เป็น a ลบ b ทั้งหมดกำลังสอง a คือ x ลบก็ลบนี่ค่ะ b คือสามทั้งหมดกำลังสอง ตัวนี้มาทำค่ะนอกวงเล็บสามกำลังสองได้เก้าก็เป็นลบเก้าลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ทีนี้เราจะเอาวงเล็บออกไปเท่ากับศูนย์เพื่อหาคำตอบได้ วงเล็บนั้นต้องเขียนอยู่ในรูปการคูณหรือติดกันอยู่ใช่ไหม เนี่ยมันต้องติดกันอยู่แบบนี้ค่ะ เนี่ยใช่ไหมคะอ่ะเพราะนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปทำยังไง กระทำตัวเลขค่ะ ตัวนี้ก็ยังเขียนไว้เหมือนเดิม x ลบสามทั้งหมดกำลังสอง ลบเก้าลบหนึ่งติดนี่เก้าไปติดอีกหนึ่งเป็นติดนี่สิบเท่ากับศูนย์ อ่ะทีนี้จะทำยังไงนะขั้นตอนต่อไปคือเราต้องใช้อะไร ก้อนหน้ายกกำลังสองลบด้วยตัวเลขนะคะ เกี่ยวกับกำลังสองแล้วเป็นผลลบแล้วเป็นตัวเลขทำยังไงคะ เกี่ยวข้องกับผล ต่าง กำลังอะไรคะ ผลต่างกำลังสองคือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b ใช่ไหมอ่าเพราะนั้นนี่ก้อนหน้าคือ a ได้แล้วค่ะ ก้อนหลังอะไรกำลังสองได้สิบ แน่นอนค่ะกำลังสองได้สิบ มันไม่มีจำนวนเต็มที่กำลังสองได้สิบมันต้องเป็นทศนิยม มันอยู่ระหว่างสามกำลังสองกับสี่กำลังสองมันจะอยู่ระหว่าง สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดห้า กำลังสอง นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปในการประมาณค่ารากที่สอง นะของเนื้อหามสองได้นะคะ นักเรียนกลับไปดูได้นะคะอ่ะมันจะอยู่ที่สามกว่าๆแต่ทีนี้วิธีการของเราไม่ต้องไปประมาณเป็นทศนิยมค่ะ เราประมาณเลยการติดรากได้ เอานักเรียนมาดูนะคะ อะไรกำลังสองได้สิบ มาดูนะคะ รากที่สองของสิบเนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังได้เป็นสิบยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองคลิปนี้ครูเคยทำไว้ในช่องนักเรียนไปเปิดดูนะคะชื่อคลิปว่าการเปลี่ยนรากที่สองเป็นเลขชี้กำลังหรือการเปลี่ยนรากเป็นเลขชี้กำลัง หนึ่งมาจากไหน หนึ่งมาจากเลขชี้กำลังตรงนี้ค่ะไม่เขียนแสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง นะคะเนี่ย เลขชี้กำลังเป็นหนึ่งถ้าเป็นสองก็เขียนสองเป็นสามก็เขียนสามแต่ไม่เขียนคือเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งตัวเลขทุกตัวมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง สองมาจากรากโอเคไหมทีนี้เรากำลังหาตัวที่ยกกำลังสองแล้วได้สิบอ่ะนักเรียนลองดูลองเอารากที่สองของสิบมายกกำลังสองดูอีกนะคะนี่เพราะฉะนั้นรากเปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนสองแล้วพอยกกำลังสองอีกเราก็ต้องเอาไปทำอะไรคะไปยกกำลังสอง ตรงนี้คือตัวรากนะเนี่ยรากที่สองเราแค่เปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังแล้วมายกกำลังสองต่อตัดตัดได้สิบกำลังหนึ่งก็คือสิบดังนั้นตัวที่ยกกำลังสองแล้วได้สิบหรือยกกำลังสองได้ตัวมันเองก็คืออะไรคะรากที่สองของตัวมันเองนั่นแหละโอเคไหม เพราะฉะนั้นนะคะ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองลบได้เป็นอะไรฮะอะไรกำลังสองได้สิบก็คือรากที่สองของสิบทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์แต่ถ้าตัวนี้ไม่ใช่สิบนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นสิบหกมันจะง่ายมากเราเรียนมาแล้วเราก็จะปรับตัวนี้เป็นอะไรคะเนี่ย เป็นสี่กำลังสองได้เลยเพราะมันเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มยกกำลังสองแล้วได้มันแต่สิบ ไม่มีจำนวนเต็มใดยกกำลังสองได้สิบมันจะอยู่ระหว่างสามกำลังสองกับสี่กำลังสอง เพราะนั้นมันจะเป็นทศนิยมเราไม่เอานะเราจะตอบติดรากไว้เพราะนั้นตัวที่ยกกำลังสองแล้วได้มันนะคะถ้านักเรียนหาตัวที่เป็นจำนวนเต็มยกกำลังสองไม่ได้มันให้นักเรียนเอาตัวรากของมันนั่นแหละค่ะมาตอบโอเคเนาะดังนั้นก็คือรากที่สองของสิบทั้งหมดกำลังสองเราก็จะได้แล้วว่าก้อนหน้ากำลังสองลบก้อนหลังกำลังสองก็จะได้เป็นหน้าลบหลังคูณ นี่หน้าลบ หลังคูณหน้าบวกหลังสลับที่กันได้นะคะ เอาหน้าบวกหลังขึ้นก่อนก็ได้ จับแต่ละวงเล็บ มาเท่ากับศูนย์ และ x ลบสาม บวกรากที่สองของสิบเท่ากับศูนย์ อ่ะย้ายฝั่งไปฝั่งนี้ให้หมดค่ะจากลบไปเป็นบวกก็ได้เป็น x เท่ากับสามบวกรากที่สองของสิบฝั่งนี้ก็ได้เป็น x เท่ากับอะไรคะสามลบรากที่สองของสิบซึ่งรากที่สอง สิบประมาณสามกว่าๆบวกกับสามก็อยู่ประมาณหกกว่าๆนะคะข้อนี้นะคะ x ตัวนี้ก็จะประมาณเท่าไหร่คะประมาณหกกว่าๆถ้าเราตอบจริงๆนะคะประมาณหกจุดกว่าๆฝั่งนี้สามลบสามจุดกว่าๆจะติดลบอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ ลบศูนย์จุดกว่าๆใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนักเรียนไม่ต้องตอบถึงขนาดนี้แค่เข้าใจคอนเซ็ปต์นะคะตอบครูแค่ติดรากไว้ก็ได้ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือสามบวกรากที่สองของสิบกับสามลบรากที่สองของสิบนะคะคำตอบ ของโจทย์ข้อนี้คืออะไรนะคะ x กำลังสองลบ หก x ลบหนึ่งนะคะเท่ากับศูนย์คือคืออะไรคะเอาตัวน้อยขึ้นก่อนเนาะสามลบรากที่สองของสิบและสามบวกรากที่สองของสิบค่ะข้อนี้ในกรณีแยกยากนะคะวิธีแรกเราจะใช้วิธีการอะไรคะกำลังสองสมบูรณ์นะคะ